ตัวเดิม
ตัวเดิมบ่เพราะว่าแสดงว่าเพิ่นเคยพากันมาแล้วท่านเพิ่น
ค่ะ
เจตังมาเมื่อวานนี่แต่ว่ามื้อนี้เจตังกับที่ทายท่านผู้ชมเบิ่งคือเก่าแต่ว่าเดี๋ยว
ว่าตัวเดิมเนาะ อืม
แต่
พอเทื่องทายซะก่อน
แต่ แต่ว่า
เอาเลยทายน้ำกันได้
เว้านำกันโลด
แต่ว่านี่แต่ว่านี่ แต่ว่านี่เนี่ยมันมันมันตรงกับงวดวันที่สิบหกกุมภาเด้
ว่า ค่ะ
หมาย
สังเกตเบิ่งได้บ่จำได้บ่
หมาย หมายความว่าจังไดบ่เข้าใจ
สูตรเก่า สูตรเก่านี่มันตรงกับสิบหกกุมภา
โอ้สูตรนี่
สิบหกมีนามันตรงกันกับสิบหกกุมภาเดี๋ยวติ๊กเสียเอามาให้เบิ่ง
อ๋อ โอ้
คือเอามาเปรียบเทียบเอามาเปรียบเทียบ
เอามาเบิ่งให้แหน่เบิ่งให้แหน่แม่น มันต้องเปรียบเทียบให้เบิ่งจังสิเข้าใจ
คันว่าเอามันตรงกันจังได
แต่ว่าพอเที่ยงเข้าใจแล้วพอ พอเที่ยงเข้าใจแล้วยันยัน เอฟ ซี เพิ่นสับสน
ค่ะ
อยู่ใส่ระบาดที่นี่ บอกรวบรวบแต่ว่าหันจังอยู่ใส่เดี๋ยวเด้อ
เมื่อนี่นั่นมาอันทายอีกสองรอบคันไผผู้ใดเบิ่งแล้วก็คือตัวเลขอันเก่านะคะท่านผู้ชมที่มาทายอีกเพราะว่าจะเอาเบอร์โทรเจติ๊กให้เซียนติ๊กให้ผู้ใดอยากทำบุญกับเซียนติ๊กผู้ใดอยากสั่งของกับเซียนติ๊กนะคะท่านผู้ชม
นี่ไง นี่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 
อืม
อันนี้สิบหกกุมภา นะดูตัวเลขนะดูตัวเลข มันตัวเดียวกันไหมล่ะ
สองสามหกเจ็ดศูนย์หนึ่งโอ้ยตกใจเบิด
ใช่ ใช่
ตกใจรถสิบล้อมาตกใจหมดค่ะท่านผู้ชม
รถสิบล้อมันจะชนกันชนท้าย
อ๋อซึ่งสูตรวันที่สิบหกมีนาคมก็เป็นตัวเดียวกันครับท่านผู้ชม
เพราะว่ามันเบรกไม่ทัน แมนค่ะ
อยู่ในหกช่องที่เซียนติ๊กคนเขียนไว้นี่ก็จะมี
เอาตัวเลขทำไมเหมือนกันจังอ่ะ
สองสามหกเจ็ดและก็ศูนย์หนึ่งเป๊ะเหมือนกันเลยครับท่านผู้ชม
ทำไมตัวเลขเหมือนกันนะ
แล้วก็งวดนี้ที่มันออกหกศูนย์สามบน
อ๋อ
แล้วก็สามเก้าล่าง
แมนแมนแมน
ใช่ค่ะ นี่แหละมันเอามันจะมาคล้องเกาบอ
อื
เลขเอา
ม
คิดเบิงเด้อว่าอาจจะมาหกสามศูนย์ก็ได้
หกสามศูนย์เนาะ
มันจะมาคลองกาบอแบบนี้
หรือว่าสาม หรือว่าสามศูนย์หกก็ได้
อ๋อครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ เรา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 ก็ลองพิจารณาเบิง ลองพิจารณาดูเด้อ แต่ว่าตัวเลขตัวเดียวกันเลยเนาะพ่อเนาะ
มันก็บ่ แมนแต่ว่าก็บ่แน่ได้เนาะมันอาจจะเป็นสามหกศูนย์จังซี่ก็ได้ได้เนาะหรือว่า
แมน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 ค่ะ
ค่ะ
สามศูนย์หกมาจังซี่ก็เป็นไปได้ได้เนาะ
แมนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเซียนตีก็บอกอยู่แล้วครับว่าเด่นศูนย์ครับ เด่นศูนย์จับเองได้จ้าเพิ่นว่าเพราะว่า
วายาม
อยู่ในนี้มันจะมีเลขอยู่หกชุดครับผมเลขอยู่หกตัว และเซียนตีเพิ่นก็จับเป็นคู่เป็นคู่มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
หลายได้เนาะเรื่องเนาะ
นี่ครับแมนบ่หลายครับจะมีอยู่สามหก สามศูนย์ สามสองแล้วก็สองเจ็ด แถวล่างก็จะเป็นหกศูนย์ สองหกแล้วก็เจ็ดหนึ่ง มีอยู่เจ็ดชุดครับผมท่านผู้ชม
มีเจ็ดชุด
แมนมีแค่เจ็ดชุด แต่ว่าเซียนติ๊กเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่จับให้สามตัวครับ
อันนั้นมันเป็นสูตรเก่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัวนี้สูตรเก่านะ
มีสูตร สูตรเก่านะคะท่านผู้ชมงวดที่แล้วคือเข้าสูตรเก่านะคะ
อ่าอันนี้สูตรเก่านะ
แมนครับงวดที่แล้วนี่เข้าเจ็ดสามหรือว่า
แมน
ตรงๆเลย
สามแปดนี่ตรงๆเลยครับเป็นสูตรเก่าครับผม
เอ้ยไม่ใช่มัน
อันนี้คืองวดที่แล้ว
นี่ครับเป็นบ่
สามเจ็ดแม่เขาสามเจ็ดตัวกลับเขาตัว
ใช่ค่ะ
โอ้
กลับ
อันนี้
เขาตัวกลับบ่
ตัวกลับแล้วก็ตัวนี้
เขาตัวกลับอันนี้ก็ตัวกลับเหมือนกัน
อ๋อ ตัวกลับเนาะ
ใช่ค่ะตัวกลับ
ค่ะแต่ก็ถือว่าเข้านะคะท่านผู้ชมก็ใครให้ตามก็มาตามอีกแล้ววันนี้เป็นการย้ำตัวเลขนะคะเพราะว่าเจ๊ตังลงไปแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้ก็เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรแล้วใครอยากสั่งของก็
อืม
ให้ท่านผู้ชมดูคลิปนี้แล้วก็สามารถสั่งของได้เลยแล้วก็เป็นการย้ำตัวเลขไปในตัวนะคะ
อืม นี่เนาะตัวนี้จะเป็นสูตรเก่าโอ้เป็นสูตรที่ผ่านมาเนาะของวันที่หนึ่งมีนาคมมันเข้าสามเจ็ดกับแปดสามซึ่งเป็นตัวกลับครับท่านผู้ชมเป็นเจ็ดสามกับสามแปดครับท่านผู้ชม
สูตรเก้ากับสูตรใหม่ ค่ะ
เพราะเที่ยงอาจจะบอกผิดเนาะ ครับผมแต่ว่าก็ถือว่าเขาครับถือว่าเขา เพราะว่า ตามจริงนั่นคนที่เพิ่นมัก ชอบเสี่ยงโชคเพิ่นก็จะซื้อคันซื้อจริงๆก็กลับไปกลับมาคือกันล่ะครับท่านผู้ชม
นักแสวงโชคคือเขาต้องรู้ว่ามีมีมีขึ้นมีบน
เนาะ แมน แมนครับ
เอ้ยมี มีขึ้นมีลงแล้วก็มีไปมีกลับ
มีขึ้นมีลง มีไปมีกลับเด้
ใช่ไหม
แมน
อ
ถ้าไม่กลับก็จะตับแตก
นี่ครับจะเป็นสูตรเก่าถึงเซียนติ๊กคำนวณออกมาให้งวดนี้ครับเป็นงวดของวันที่ สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม
ค่ะ
เมืองครับจะมีอยู่ในช่องคือกันเป็นหกช่องคือกันครับท่านผู้ชม ก็จะมีตัวเดิมเหมือนกันเป๊ะเลยเป็นสองกับสามแล้วก็หกเจ็ดแล้วก็เป็นศูนย์กับหนึ่งครับผม ซึ่งแนวทางนี้เซียนติ๊กก็จับมาให้เป็นสามหก สามศูนย์ สามสอง สองเจ็ด หกศูนย์ สองหกแล้วก็เจ็ดหนึ่งครับมีอยู่เจ็ดชุด ท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมเอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับอย่าจำเด้อครับมันสิลืม แต่ว่างวดนี้จะแปลกน้อยนึงครับท่านผู้ชมคือเซียนติ๊กเพิ่นจะบ่จับให้สามชุดสามตัวครับผม
แมนเอางวดนี้บ่มีสามติก
เพราะว่าเพิ่นบอกว่า ถ้าคนไหนอยากได้สามตัวให้จับเอาเองครับ
ไม่ค่ะ ให้จับเอาเอง
ให้จับเอาเองถ้าสามตัวมาอีกมันก็จะเยอะเนาะเนาะเซียนติ๊กเนาะ
มัน ใช่ค่ะแล้วมันตาลายดิ
อืม
คือสิ กับประมาณมาแฟนคลับก็สิว่าป้าแม่นคือหลายตัวแท้หนนะ
อ่า มันหลายโพดก็เลยตัดสินใจยากเนาะ
จ้าเมียนเมียนเมียน
มันหน่อยตัวนี่แหละครับจัดไปโลดสองตัวถือนี่ก็บ่ได้หน่อยดอกครับท่านผู้ชมไปเลยไปหาเบิ่งโลดลอตเตอรี่จักยี่สิบสามสิบใบนี่โอ้
ลองพิจารณาเอา
แม่นครับ
ไปอย่างตกใจหมด เออลองพิจารณาเบิ่งบางเทื่ออาจจะเป็นตัวเลขที่ไปโดนใจไผหลายๆคนก็ได้เป็นตัวเลขที่เจ้าของมักอยู่แล้วนะคะ
แม่นครับผม
แต่ที่แน่ๆประกาศสูตรนี้เพิ่นก็ว่าเขามาตลอดเอาท่านผู้ชมก็ลองพิจารณา
เพอเพอ เพอเพออาจจะมาสามหกก็ได้นะ
อ๋อ
เบิ่งนะคะ
สามหก
ศูนย์สามหกมัน
เป็นเลขเดิมที่มันเคยออกเนาะ
ตัวบนใช่ไหม ตัวบนใช่ไหมเลขบนมันจะเป็น ศูนย์สามหก เลขล่างเลขล่างอาจจะมาสามสองก็ได้
อ
ค่ะ
นี่สำหรับสูตรืนี้นะ
ม
ค่ะ
อ๋อนี่บ่
ใช่ค่ะ
บันนี้บันนี้ติ๊กมักมักตัวใดเว้าเน้นๆเอาแบบเน้นๆเลยสูตรเก่าอ่ะถ้าให้วง
ให้ความ แต่ว่าให้ สูตรเก่านะ
วงเน้นๆให้หน่อยอ่ะวงวงเอาแบบเน้นๆแขนแขน
สูตรเก่า ถ้า ถ้ามักนะ
เอาแบบแขนๆ
จ้ะ
ถ้าชอบ
ได้ไหมบ่
เอาแขนแขนเม็ดเดียวเอาเม็ดเดียวสองเม็ดติ
เอาซ้ำนี้ก็พอ
อ่ะ เอาซัมนี้นะคะมีสามหางนะคะท่านผู้ชมสองหกสามสองและสองเจ็ดนะคะสองหกสามสองและสองเจ็ดเป็นบ่
อ๋อ
จ้ะเข้าไม่เข้า คือเลขที่ชอบเด้ ไม่ใช่ว่าเลขที่วันอีหยังเด้ คือจะซื้อ
เป็นความ
เป็นเลขที่ตัวเองชอบ
ใช่ค่ะจะซื้อคันแม่นสิซื้อก็สิซื้อตัวนี้
แม่นความเป็นชอบส่วนตัวของเซียนติ๊กครับ
สูตรทำออกมาแล้วแต่แนวทางตัวเองที่ชอบคือตัวนี้แหละ
ใช่ค่ะ อันนี้พศเกิดหนูนะ อันนี้คือพศเกิด
ค่ะ
อ๋อ
ฝันดีเหรอหรือไม่
ถามว่าฝันดีไหมมันก็
ไม่ได้เกี่ยวไหมหรือหรือว่าสูตรอย่างเดียว
มันก็ฝันฝันดี เพราะว่างวดที่แล้วมันเข้าอายุ
ค่ะ
สั่น
มันเข้าอายุเพราะว่าติ๊กย่างสามสิบเจ็ด
เป็นหยังดอก
มันก็เลยออกมาออกมาเจ็ดสาม
ค่ะ ค่ะ
หาจั่งซี้
อ่าตัวเอาเอาตัวนี้ติ๊กตัวนี้
ถ่ายเมี่ยง เออเมี่ยงได้อยู่
อ่ะตัวนี้นะคะ ตัวนี้ติ๊กชอบชอบอันไหนคือแปดศูนย์แล้วก็แปดแปด
ครับตัวนี้จะเป็นสูตรใหม่แม่นบ่เซียนติ๊ก
ใช่ค่ะ
สูตรใหม่นี่จะบ่หลายตัวครับท่านผู้ชม
มีแค่นี้
แปดศูนย์แล้วก็แปดแปดนะคะท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางนะคะของเซียนติ๊กนะคะเป็นตัวที่ชอบทำสูตรออกมาแล้วเรียบร้อยแต่ว่าก็จะมาคัดกรองในส่วนตัวท่านผู้ชมก็สามารถคัดกรองในส่วนตัวก็ได้นะคะมาชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูเนาะ
มันมีแค่นี้ ใช่
เพราะว่าก็บ่หลายตัวอีหลีครับท่านผู้ชมเพราะว่าแปดมันมีสองตัวอยู่แล้วครับแปด
ค่ะ ค่ะ
แม่นค่ะ
แมนแมน
แปดมีสองตัวจับคู่ก็เป็นแปดศูนย์แปดสามแล้วก็แปดแปด
สูตรใหม่นี่ไม่เยอะนะมีแค่สี่
แม่นครับ
แม่น
อ่า
แปด
แม่น
เองเนาะ
ศูนย์แปดสาม
ค่ะมี
สามศูนย์ แปดแปดครับแค่นี้เองครับ
แต่ว่าได้ลงทุนหลายเนาะพูดถึงเนาะไม่ได้เยอะเดี๋ยวนี้
แม่น
ไปกลับ
สูตรนี้จะลงทุนน้อยแต่ละเที่ยวนี่จะมีทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าครับ
สำหรับคลิปนี้นะ
แม่นค่ะ
ท่านใดที่ชื่นชอบสูตรใหม่ก็เบิ่งเอาครับผมหรือว่าชื่นชอบสูตรเก่าก็
คะท่านผู้ชมก็ขอฝากไว้เป็นแนวทางเลือกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
ว่ากันไปครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเบอร์โทรของเซียนติ๊กเนาะที่เพิ่นพิมพ์ไว้ให้บ่แม่นหยังดอกครับเพื่อว่าอยากมี
แม่นค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คนอยากมาร่วมทำบุญ พอเซียนติ๊กเพิ่นก็ไปทำบุญอยู่นำวัดนำบ้านหรือว่าอาจจะไปตามสถานที่
ติดตามให้ด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะมาตาม
ไปที่ใดแน่ก่อนที่เซียนติ๊กเคยไปไหม
ไป
ตัวเลขเซียนติ๊กให้อีกนะคะขอให้ทุกท่าน
อ่าไอที่วัด วัดหลวงปู่สุขที่วัดอ่าบวรเทพนิมิตนี่คือติ๊ก
โชคดีเฮงๆรวยๆค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่
อืม
ปิดยอดแล้วคือปิดปิดปิดยอดตรงนี้แล้ว
ะ
เพราะว่าเสร็จ
ได้ครบแล้วแม่นบ่
ใช่ค่ะคือคือทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคือตอนนี้ว่าจะไปวัดอาจารย์อ
อ๋อวัดอาจารย์ออกโอ้พระเจ้าเคยไปอยู่ครับครั้งหนึ่งแล้วอยู่แถวใกล้
ใช่ค่ะ ตอนนี้ว่าจะไปวัดอาจารย์อไปดูว่าไปดูสถานที่ ไปดูสายไฟตรงไหนที่มันสมควรที่จะเปลี่ยน ไปดูอ่าไฟไฟส่องถนน
ๆอืม
ว่า มันสมควรที่จะติดตรงไหน เพราะว่ามันเป็นวัดป่าเนาะเป็นวัดป่าแล้วทีนี้น่ะ กลัวกลัวหน้าฝนนี่มันจะมีงูมีอะไรมีหลายๆอย่าง
อืมแม่นแม่นแม่น
เพราะว่า อ่าพระสงฆ์ก็มีพรรษาเยอะหลายท่านแล้วน่ะนะติ๊กก็เลยเป็นห่วงเป็นห่วงตรงนี้
เนาะ
ติ๊กก็เลยคิดว่า
เชิญชวนเชิญชวนเลย
ใช่ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ ยี่สิบบาท สามสิบบาท
ร่วมกันได้เนาะ
ก็ไม่ว่าร่วมกันได้นะคะ
มันก็เริ่มแต่ยี่สิบสามสิบนี่แหละครับท่านผู้ชมมันเป็นเงิน ก้อนใหญ่ๆไปสามารถได้เฮ็ดสร้างวัดสร้างว่าได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาบัญชีให้ดูนะเผื่อเผื่อเผื่อบัญชีที่ติ๊กเขียนไว้ให้
ครับแมน แต่ว่านี่เป็นเบอร์โทรเพิ่นครับเพื่อว่าท่านใดอยากโทรมาสั่ง สินค้าเซียนติ๊กเพิ่นก็ บริการมีสินค้าไว้รอบริการอยู่จักจักโตเซียนติ๊ก
สินค้าบริการ
ที่
อันนี้คืออันนี้นี่อันนี้คือติ๊กทำ ทำบัญชีที่ได้รับมาบัญชีที่ได้รับเนาะ
อ๋อ
บัญชีที่รับมา ว่าอ่าแต่ละท่านเนี้ยคือโอนมายังไงแล้วก็ปิด ปิดยอดแล้วนะคะ
ครับ
คือคือรวมทั้งหมดมันจะเป็นประมาณ เก้าพัน กว่าที่ที่ที่ทำ
อืม
ทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะ
ที่ เฮ็ดอยู่วัดหลวงปู่สุข
ค่ะแล้วก็อันนี้คือเริ่มต้นคือจะทำ แบบซ่อมแซมวัดที่ขาดแคลน
อื
แบบหลอดไฟ
ม
หลอดไฟสายไฟและก็จะหล่อพระ อ่าเป็นหล่อพระเป็นงานร่วมงานหล่อพระคือติ๊ก อ่าเป็นเจ้าภาพดอกดาวเรือง
อ๋อ
แล้วก็อ่าเครื่องบวงสรวง บางส่วนจังสินะ
แต่ว่าเขาบ่ได้เน้นว่าต้องรอให้วัดใดบ่
จ้ะ เมนค่ะ
อ๋อที่
ไม่ไม่ได้เน้นนะ คือเรามีเรามีแค่ เรามียอดเงินแค่นี้เราก็ช่วย เราก็ช่วย
อ๋อ
แต่ว่าเราก็ต้องแบ่งส่วนไปที่วัดที่พระเจ้าขาดแคลนจริงๆเด้
ครับผมครับ
ใช่ค่ะสำนักสงฆ์ จังสี่นะคะสำนักสงฆ์ที่เพิ่นบ่มีไฟบ่มีหยังจังสี่กะ เรามีกำลังแค่นี้เราก็ซอยแค่นี้จ้ะ
เอาโอเคเอามาเลยหมายเลขบัญชีบัดนี้ถ้ามี เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมเพิ่นอยาก
หมายเลขบัญชีเนาะ
ร่วมทำบุญเนาะ ว่าพอเที่ยงเคยได้ยินครับว่าพอเที่ยงลงไปบอกจังซี่ล่ะก็มีคน มาสั่งของเซียนติ๊กจังซี่นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าก็มีอยู่ครับคนก็ถามถามพอเที่ยงอยู่ว่าเซียนติ๊กเพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube ชื่อช่องอีหยังเพิ่นว่าจังซั่นนะ
อ๋อ อันนี้นะคะ
แต่ว่าจะให้เบิ่งหมายเลขบัญชีครับผมให้เบิ่งหมายเลขบัญชี
อันนี้คือ อันนี้คือเลขบัญชีนะคะ นี่คือหมายเลขบัญชีเด้อ
ศูนย์สองศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งสองสองครับ ศูนย์สองศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดศูนย์สี่หนึ่งสองสองธนาคารออมสินครับ ชื่ออีหยังนั่นเนี่ยว่าบ่เทื่องานบ่ออก
กระหนกออนภูคลองนาค
โอ้กนกออนภูคลองนาค
กระหนกออน ค่ะ
อืมครับผม
อ่ะ ช่องเจ๊ติ๊กเอ่อช่องติ๊กเด้อ
เจติ๊ก
สามชัย
โอ้เจติ๊กสามชัยครับนี่ชื่อช่องเพิ่นครับ
อ่า channel เขียนดังไหน C
เขียนตัวไทยก็ได้
เออ
ตัวไทยก็เขียนก็ได้คือกันแมน โอเค
channel แนวเขียนจังไดบุ
แนวกามันนอนหนูล่อลิง ใช่
เออโอเคนะคะ แต่ว่ามีมีมีอันพอพอเพิ่นว่าให้เปลี่ยนเป็นเซียนติ๊กซะติ๊กก็จะเปลี่ยนเป็นเซียนติ๊กก็ได้เอา
บ่ เอาเอา
เซียนติ๊ก Channel ก็ได้ค่ะเอาเนาะจะเปลี่ยนเป็นเซียนติ๊ก
ครับผม แมน
ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนก็เลยเอานี่ซะก่อน
Channel แมนเอาอันนี้สกอน
แมนครับตอนนี้ยังเป็นช่องนี้ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนยามใดก็จะลืมบอกแฟนคลับนะแม่นบ่ติ๊ก
เอาครับยังพอเที่ยงว่าล่ะครับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากร่วมทำบุญร่วมกันกับ
<laughs> แมนค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องไอสตาร์ชาแนลด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ไม่แห้งรวยๆกันสุขสุขคนละครับผมกะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเนาะ ครับผมอย่าเจ็บอย่าจนมันหมานกันสุขสุขคนงวดของวันที่สิบหกมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม คลิปนี้พอเที่ยงไปละครับมันหมานกันสุขสุขคนเด้อครับพี่น้อง เป็นหน้าบ้านของเซียนติ๊กครับท่านผู้ชม